ครับสวัสดีครับจากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมิ้นนะครับก็ เดี๋ยวมาดูไฟฉายตะเกียง <coughs> เป็นปรับเป็นมุมกว้างแล้วกันเนาะบนโต๊ะมันแคบ นะครับก็ตอนนี้เป็นตะเกียงของยี่ห้อXiaomi นะครับ Multi Function Camping นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นตะเกียงที่มี multifunction หลากหลายเลยนะครับก็ไม่รู้ว่ามีลูกเล่นอะไรบ้างนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับลูกค้าส่งมาซ่อมก็คือแจ้งอาการว่าชาร์จไฟไม่เข้านะครับ ก็ตอนนี้นะครับก็ได้ทำการซ่อมเรียบร้อยนะครับ ซ่อมแล้วนะก็กลับมาชาร์จใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ฟังก์ชันต่างๆก็น่าจะครบนะ เห็น ไม่แน่ใจว่าเห็นบอกว่ารุ่นนี้มี ปรับโหมดที่เป็นบลูทูธด้วยน่าจะมีฟังก์ชันที่เป็นบลูทูธนะอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ ไม่ 100% นะครับไม่กล้าฟันธง 100% นะ พอดีเห็นผ่านมองคร่าวๆนะครับก็เลย แต่ว่าโหมดบลูทูธเนี่ยผมไม่ได้ทดสอบนะเพราะว่าไม่ได้เชื่อมต่อกับแอปนะครับไม่รู้ว่าจะโหลดแอปยังไงนะ ก็เลยลองทดสอบลองที่ตัวไฟฉายละกันคร่าวๆดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ นะครับ แล้วก็ปรับความสว่างได้ หรี่แสง นะครับอันนี้คือหรี่สุดละ แล้วก็ปรับฟังก์ชันตะเกียง น่าจะโหมดฟังก์ชันน่าจะครบครันนะ ตัวนี้มันก็มีหลากหลายฟังก์ชันให้เราปรับใช้ อันนี้ สีเขียว สีเขียวไม่รู้มีหน้าที่อะไรหรือเป็นไฟอ๋อไฟ RBG เอ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไร RGB RGB <laughs> ชอบเรียกสลับกัน ตอนนี้ก็จะเป็นปรับเปลี่ยนโหมดไปปรับเปลี่ยนแสงไปเรื่อยๆ นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นแสงสีแดงนะครับ สีแดงก็ปรับความสว่างได้นะครับเบาแสงได้หรี่ได้ แล้วกลับมาที่ฟังก์ชันเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็ลูกค้าแจ้งมาว่าทีแรกคิดว่าแบตเสื่อมเลยซื้อแบตมาเปลี่ยน แต่ก็ชาร์จไม่เข้าเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็คือ ลูกค้าแจ้งอาการมาเขียนในกระดาษมานะครับ แล้วก็มีฟังก์ชัน ซ่อนอยู่นะครับ ตัวนี้ มีโคมไฟเล็ก กดหนึ่งครั้งเป็นไฟฉายนะครับกดอีกหนึ่งครั้งก็เป็นโคมไฟเล็ก นี่แยกอิสระจากกัน ใช้งานได้สองตัวในเวลาเดียวกัน ถ้าเสียบลง ขันล็อกปุ๊บมันก็จะ ตัดการทำงานเองนะครับสำหรับไฟดวงเล็กเนาะ เดี๋ยวมาลองดูว่าชาร์จไฟเข้าหรือไม่เข้ายังไงนะครับ อันนี้ผมใช้ตัว สายชาร์จที่เป็น นี่ เป็นแบบสายผ้ายีนแบบนี้นะ เสียบชาร์จด้านหลังนะครับ ปุ่ม นี่ อันนี้ไฟสถานะการชาร์จนะครับ ที่ตัวตะเกียงเองนะครับจะขึ้นเป็นแบบนี้ นะ แล้วก็ดูที่ อะแดปเตอร์นะครับ เดี๋ยวกันนะ ตัวนี้แบตเตอรี่มันเต็มอยู่นะครับทีแรกที่ผมลองชาร์จดูที่ไฟมันหมดเกลี้ยงๆเลยเนี่ย นะครับชาร์จอยู่ที่ประมาณ 1.8 แอมป์นะครับ มันขึ้นว่าไฟ 5 โวลต์นะครับแล้วก็ 1.8 แอมป์โดยประมาณเนาะ แต่ตอนนี้แบตเตอรี่มันมีเยอะนะครับมันก็เลยกระแสการชาร์จก็เลยช้าลงเหลือแค่ประมาณ 0.7 แอมป์นะครับ นี่ 0.7 แอมป์ สายชาร์จก็คือตัวนี้นี่เส้นนี้นะครับ นี่ เสียบชาร์จอยู่นะครับ นี่ ประเดี๋ยวเมื่อกี้อะแดปเตอร์เสียบไม่แน่นนะครับ <laughs> ขยับนิดนึงเลยไม่ติดเลย ก็ตอนนี้น่าจะกลับมาใช้งานได้ปกติแล้วเนาะ ก็ น่าจะ ไม่มีอะไรนะครับ ก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวนี้นะก็เตรียมส่งกลับหาพี่เจ้าของได้แล้วนะครับก็ พี่ๆท่านใดสนใจจะซ่อมไฟฉายโมไฟฉายซ่อมตะเกียงเปลี่ยนแบตเตอรี่ ทำแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์ก็ทำได้นะ หรือเปลี่ยนแบตเตอรี่ลำโพงอะไรพวกนี้ก็รับทำนะครับก็สามารถติดต่อพูดคุยกันได้นะครับยินดีให้บริการครับหรือจะโทรมาที่เบอร์โทร 091-423-2399 ก็ได้ครับช่างมิ้นครับ สวัสดีครับ